สวัสดีค่ะพี่ขาเรามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องเลยนะคะ มาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยค่ะ พี่ขา องค์แรกนะคะ เป็นน้องกุมารค่ะ พี่ขาเป็นน้องกุมารนะคะ แป๊บนึงค่ะ พี่จัดฉากก่อน เอียงอยู่ เอียงอยู่แป๊บนึงค่ะพี่ นะคะ นี่จะเป็นน้องกุมารนะคะ พี่ขาน้องสีเขียวค่ะ พี่ขาสีเขียวมรกตค่ะ พี่ขาสีเขียวเหนียวซับค่ะ พี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ พี่ น้องกุมารตัวนี้นะคะ พี่ขาเจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ นะคะพี่ สีเขียวนะคะ พี่ขาสีเขียวค่ะ มีผ้าอย่างนี้ด้วยค่ะ พี่ขาหนูได้มาสภาพนี้นะคะ พี่อันนี้ขอไว้องค์ละเจ็ดร้อยบาทค่ะพี่น้องกุมารนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ขากุมารตัวที่หนึ่งค่ะสีเขียวค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตัวที่สองค่ะพี่ขาสีแดงแรงฤทธิ์ค่ะพี่สีแดงแรงฤทธิ์ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ขา น้องไม่ดื้อน้องไม่ซนนะคะพี่ขาสนใจนิมนต์ไปอยู่แพ็คคู่ก็ได้นะคะพี่ขาจะได้อยู่ด้วยกันพี่น้องค่ะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขากุมารค่ะ โอเคนะคะมีสองตัวนะคะพี่มีตัวสีเขียวสีแดงค่ะพี่จะปิดตัวสีเขียวสีแดงก็บอกได้นะคะพี่ขา มาค่ะพี่ส่วนนี้จะเป็นพระยอดธงค่ะพี่ขาเป็นพระอย่างนี้นะคะพี่ได้มาสภาพนี้ค่ะพี่พร้อมกรอบอย่างนี้นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอค่ะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขานะคะ มาในรูปแบบเลื่อมอย่างนี้นะคะพี่ขาไปถึงก็แขวนคอได้เลยค่ะพี่ขานะคะมีห่วงอยู่แล้วนะคะพี่ขาพี่แค่ซื้อสร้อยมาใส่ก็คุ้มแล้วค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดไม่ทราบที่นะคะพี่ขาตะกรุดอันนี้ไม่ทราบที่เลยค่ะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอค่ะพี่ตะกรุดนี่นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ ส่วนอันนี้เป็นมีดค่ะพี่ขามีดค่ะพี่ขา อี พี ที่แล้วหมดแล้วนะคะพี่ อี พี ที่แล้วไม่มีนะคะถ้าจะมีก็มี อี พี นี้แหละค่ะพี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่ด้ามนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะจะมีรอยจานตรงฝั่งตรงปลายด้ามด้วยนะคะพี่ขานะคะนะคะพี่ตามรูปนะคะพี่ขานะคะหนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ขา หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขา เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่มีดหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขาแม่ค้าก็ขายตามสภาพนะคะพี่ขาแม่ค้าได้มาสภาพนี้ก็ขายตามสภาพนี้เลยค่ะพี่ขาพี่เห็นแบบใดแม่ค้าก็เห็นแบบนั้นแหละค่ะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ขา หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขามีดด้ามที่หนึ่งค่ะ หลวงพ่อเดิมนะจ๊ะส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาอันนี้ก็เปิดไว้ที่ หนึ่งพัน บาทเหมือนกันเลยค่ะพี่ขา หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาตรงปลายจะมีรอยจานด้วยนะคะพี่นะคะสังเกตดูดีๆค่ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ตามภาพนะคะพี่ขาดูความเก่าค่ะพี่ขาเก่ามากหนูหยิบโทรศัพท์ให้แม่ลูก โทรศัพท์แม่หยิบให้แม่หน่อย นี่ดังเมื่อกี้หลายดัง อันนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ขา หนึ่งพัน บาทเปิด ให้แม่ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่ขา หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขานะคะตามภาพค่ะพี่ขาอันนี้เป็นด้ามที่สองนะคะพี่ หนึ่งพัน บาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นด้ามที่สามนะคะพี่ขาด้ามที่สามค่ะพี่นะคะด้ามที่สามตรงปลายจะมีตะกรุดอยู่สามดอกนะคะพี่ขาตรงปลายจะมีตะกรุดอยู่สามดอกค่ะพี่นะคะตามภาพนะคะพี่นะคะ นี่ค่ะมีรอยจานด้วยนะคะพี่ มีรอยจานด้วยค่ะพี่ค่ะอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะพี่ด้ามนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะพี่ค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะรู้สึกว่าจะเขียนว่าพศสองสี่ห้าหกค่ะพี่ตามภาพนะคะพี่ขาแม่ค้าก็ได้มาสภาพอย่างนี้นะคะพี่แม่ค้าก็ได้มาสภาพอย่างนี้ถ้าภาพไม่ชัด add ไลน์ อ่า add ไลน์ได้ค่ะพี่ขาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ สอง หก ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ค่ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะพี่ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาถ้าเกิดว่าอ่า add แล้วไม่ขึ้นก็โทรหาแม่ค้าค่ะพี่ขาเดี๋ยวแม่ค้า add ไปหาเองนะคะพี่ถ้าจดเบอร์ไม่ทันก็อ่าหนูจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนะคะพี่ขาทุกคลิปจะมีเบอร์โทรหนูไว้ค่ะพี่นะคะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทปลายทางห้าสิบบาทค่ะแม่ค้าเช็ดมือแป๊บค่ะ โอเคค่ะพี่เรามาดูกันที่สมเด็จหยกค่ะพี่สมเด็จหยกอันนี้ค่ะพี่ขาสีแดงค่ะพี่สีแดงแรงฤทธิ์ค่ะพี่ด้านหลังก็จะเป็นอย่างที่เห็นเลยค่ะเพชรเต็มเลยค่ะพี่มีเพชรสีขาวสีฟ้าค่ะพี่ขาและมีพระแดงแดงนี่หนูไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรน่าจะเป็นหยกเหมือนกันแหละค่ะพี่หรือว่า อะไรพูดมันใสนะคะพี่ ใสแต่ว่าใต้ฐานในเนี้ยใต้ฐานไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรงอันนี้มันใสแต่ข้างในมันแดงๆเนี่ยค่ะพี่ตามภาพนะคะพี่ค่ะอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่ขา หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาสมเด็จหยกค่ะพี่ข้างล่างจะเป็นพญาครุฑแล้วก็จะมียันอยู่ข้างๆอย่างนี้นะคะพี่นะคะ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเบี้ยแก้ไม่ทราบที่นะคะ พี่ขานะคะ เบี้ยแก้ไม่ทราบที่นี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ เบี้ยแก้ไม่ทราบที่ค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตลับสีผึ้งครูบาวังนะคะ พี่จะเป็นสีผึ้งครูบาวังนะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ตลับใหม่นะคะ พี่ขานะคะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ครูบาวังนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ขาม้าเสพนางนะคะ พี่สภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ พี่ขาผู้หญิงกับผู้ชายจูบกันแล้วก็มีนกค่ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ครูบาวังค่ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นพระกิ่งเก่าๆค่ะพี่ขานี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ พี่ขาเนื้อหาน่าศึกษาค่ะพี่มีลงทองหน่อยๆนะคะ พี่ขาตามภาพเลยค่ะพี่มีลงทองหน่อยๆนะคะ พี่ขารู้สึกว่าจะมีรอยจานด้วยค่ะ พี่ต้องสังเกตมองดีๆค่ะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่กิ่งองค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้หนูก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าพระชัยวัดหรือเปล่าหรือว่าวัดหนังอะไรสักอย่างกับพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่องค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะ พี่รูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นรูปหล่อไม่รู้ที่เหมือนกันนะคะ พี่ขานะคะ รูปหล่อโบราณค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ องค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ พี่ขาส่วนนี้จะเป็นพระหน้าปกหลวงปู่ใจวัดเสด็จนะคะ พี่พระหน้าปกหลวงปู่ใจวัดเสด็จนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นปิดไอพระผงสุพรรณค่ะพี่ พระผงสุพรรณนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่ พระผงสุพรรณองค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ ส่วนนี้ค่ะพี่ขาเป็นของหลวงพ่อทาบนะคะ พี่ขาตอนนี้เหลือถุงสุดท้ายนะคะ พี่ ใครจะเป็นผู้ชุบผู้โชคดีนะคะ พี่ขาผู้โชคดีได้แฟนสวยแฟนหล่อกับพี่นะคะ ตลับข้างในก็จะมีอย่างนี้เลยค่ะ พี่ในถุงผ้าก็จะมีเป็นพระเป็นเหรียญเป็นสีผึ้งนะคะ พี่ขาตามภาพนะคะ พี่นะคะ สีผึ้งอย่างนี้เลยค่ะ พี่เป็นสีผึ้งอย่างนี้นะคะ พี่ขาหนึ่งอันค่ะพี่ในถุงจะมีอย่างนี้หนึ่งอัน แล้วก็จะมีเหรียญค่ะพี่ แล้วก็จะมีเหรียญอย่างนี้หนึ่งอันเนี่ยค่ะ พี่ตามภาพนะคะ พี่จะมีเหรียญอย่างนี้หนึ่งอันนะคะ พี่ขานะคะ เหรียญหนึ่งอันก็สองอัน แล้วก็พระหนึ่งอันนะคะ พี่นะคะ เป็นพระหนึ่งอันค่ะพี่ขาพระหนึ่งองค์ค่ะพี่ตามภาพนะคะ พี่นะคะ รวมกันสามอย่างนี้นะคะ พี่ขาแล้วก็พร้อมถุงนี่ค่ะ พี่หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่นะคะได้ทั้งถุงผ้านะคะ พี่แถมถุงผ้าให้ด้วยค่ะนะคะสามอย่างอยู่ในถุงนี้ค่ะ พี่ขาเจ็ดร้อยบาทค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นพระร่วงเนื้อสนิมแดงลูกว่าอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ พระร่วงค่ะพระอ่าพระร่วงนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขาเริ่มกรอบแบบนี้นะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทค่ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ พี่ขา หนึ่งพัน บาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อท่านเขียวนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อท่านเขียวนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อท่านเขียวค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญกลมหลวงพ่อกวยข้างๆจะเป็นเนี่ยเป็นฟันเฟืองหรือเปล่าไม่รู้ค่ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่หลวงพ่อกวยนี่หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ข้างๆจะเป็นฟันเฟืองอย่างนี้นะคะพี่หนูได้มาสภาพนี้นะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นเหรียญโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขารู้สึกว่าจะมีพระสององค์นั่งซ้อนกันนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอค่ะเหรียญนี้ค่ะพี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะเหรียญโบราณไม่ทราบที่ค่ะส่วนนี้ก็เหรียญอะไรเอ่ยอ่านก่อน พระอะไรเนี่ย พระยาพิชัย เหรียญพระยาพิชัยค่ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่เหรียญพระยาพิชัยนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาเหรียญพระยาพิชัยค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นปู่บุญนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่มีรอยจานด้วยนะคะด้านหลังจะมีรอยจานค่ะพี่ขานะคะอันนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เหรียญนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้ล่ะคะพี่แป๊บนึงนะคะหากรรไกรก่อน ได้มาใหม่นะคะพี่ ได้มาใหม่แป๊บนึงนะคะหาเอากรรไกรก่อน แม่คะเอากรรไกรก่อน เอากรรไกรแป๊บนึง เนี่ยค่ะพี่ ได้มาแป๊บนึงนะคะ ตัดก่อน ตัดให้ดูเลยค่ะพี่ ตัดผิดตัด ใจเย็นนะคะพี่ <laughs> เดี๋ยวแม่ค้าตัดให้ตัดไปตัดมาตัดโดนพระแตกอีกมันเป็นพระผงค่ะพี่ต้องใช้เวลาตัด ทำใจแป๊บหนึ่ง ตัดมาแล้วข้างในก็จะเขียนเป็นอย่างนี้นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ขานะคะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้พิมพ์ใหญ่สองสี่เก้าเจ็ดค่ะพี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะพี่เดี๋ยวค่ะ มีอีกองค์นึง มีสององค์สุดท้ายแล้วค่ะพี่ หมดแล้วหมดเลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะพี่ขานะคะอันนี้ก็ตัดให้ดูเลยค่ะพี่ เผื่อลูกค้าคนไหนจะปิดปิดทีเดียวสององค์ก็ได้นะคะพี่ ตัดให้ดูไปเลย อันนี้องค์ที่สองค่ะพี่องค์ที่สองก็เหมือนกันเลยค่ะพี่ องค์ที่สองก็เหมือนกันเลยนะคะพี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาลูกค้าลูกค้าคนไหนจะปิดองค์ที่หนึ่งองค์ที่สองบอกได้นะคะพี่ขานะคะหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่องค์ละห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะพี่ขาโอเคค่ะส่วนอันนี้เป็นปิดตาค่ะพี่ขาปิดตานี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ปิดตานี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นปิดตาปู่โต๊ะค่ะพี่ขาตามภาพนะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอค่ะปิดตาปู่โต๊ะนี่หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นเหรียญนางกวักค่ะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขาไหมคะพี่นะคะเป็นนางกวักอย่างนี้นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่เหรียญนี้ค่ะพี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกนะคะพี่เหรียญพ่อทาวัดพระเนียงแตกนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ขาห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นเหรียญกลมพ่อกลวยค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ เนี่ยค่ะ เหรียญกลมพ่อกลวยเรื่องพลาสติกนี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อทองสุของค์นี้ค่ะพี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อทองสุขอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะจะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อผางค่ะพี่หลวงพ่อผางเขียนว่าผางนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่รูปหล่อพ่อผางนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะอันนี้ก็ไม่ทราบที่นะคะพี่ขาเขาเรียกว่าพระชัยวัดอะไรหรือวัดหนังอะไรค่ะพี่หนูได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขาเนี่ยค่ะเป็นทองทองอย่างนี้เลยค่ะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ขาถ้าจะปิด ก็บอกว่าที่อ่าที่บอกว่าข้างหน้าเป็นทองใต้ฐานเป็นทองทองอะค่ะพี่นั่นแหละค่ะเดี๋ยวแม่ค้าก็รู้ว่าองค์ไหนค่ะพี่นะคะรูปหล่อโบราณนะคะพี่หกร้อยบาทค่ะ ส่วนนี้จะเป็นพระกิ่งค่ะพี่ขากิ่งนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่กิ่งนี้ไม่ทราบที่ว่าของที่ไหนนะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่รอดวัดวังน้ำวนนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่เหรียญปู่รอดวังน้ำวนนี่นะคะพี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นหลวงพ่อเนียมพิมพ์สองหน้าเนื้อสนิมแดงนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่หลวงพ่อเนียมนี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะอันนี้เป็นปิดตาพิมพ์เขากว้างค่ะพี่ขาปิดตาเขากว้างอันนี้ไม่ทราบว่าที่ไหนนะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ เนี่ยค่ะอันนี้ก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปไหมคะพี่นะคะรูปหล่อโบราณค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นหลวงปู่สุขนะคะ พี่ขาปู่สุขนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พี่หลวงปู่สุขนี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นพระกิ่งคลองตะเคียนนะคะ พี่กิ่งคลองตะเคียนนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่พระกิ่งคลองตะเคียนนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นรูปหล่อพระพุทธชินราชนะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่รูปหล่อพระพุทธชินราชองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะ พี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่เหรียญกลมๆอย่างนี้นะคะ พี่ขาขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ อันนี้ก็ไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะ พี่ขาอันนี้จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ ไม่ใช่พิมพ์สองหน้านะคะ พี่ขาคนละพิมพ์กันค่ะ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้จะเป็นเหรียญฉลุหลวงพ่อกันนะคะ พี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่เหรียญฉลุพ่อกันนี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อลีนะคะ พี่ขาเหรียญพระอาจารย์ลีค่ะพี่ อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะ พี่เหรียญพระอาจารย์ลีนี้นะคะ พี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ อี พี นี้นะคะ พี่ขาถ้าหนูพูดผิดพลาดใดพูดชื่อพระผิดไม่ถูกยังไง หรือยังไงก็ขออภัยขออภัยด้วยนะคะ พี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ พี่ขา อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้ค่ะ พี่ขาสวัสดีค่ะ